วันนี้จะพามาล่องแม่น้ำแควน้อยใช่ไหมพี่
ครับผม
และที่นี่นะครับมีที่พักที่อยู่ริมแม่น้ำแบบนี้ feel ดีมากๆเลยใช่ไหมครับพี่
ครับผม
หน้าผานี้ชื่อว่าหน้าผาข่มภูเตยใช่ไหมครับพี่
ครับผม
และนี่คืออาสาพาไปหลงล่องแพแควน้อยใช่ไหมครับพี่
ครับผม
ครับผม
ทีมมันตกแพจะตกนรกไหมเนี่ย คนดูจ๋าและนี่แหละจ๋าคือวิวของแม่น้ำแควน้อย ทุกๆเช้าหมอกจะลงบางๆลอยอยู่เหนือสายน้ำเย็นๆจิบกาแฟแล้วนั่งมองนี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเพราะที่พักที่เราจะแนะนำวันนี้ take view แม่น้ำแควน้อยเต็มๆสบายมากนะนอนแพอย่างกับนอนโรงแรม5ดาวและมาที่นี่มีอะไรให้ทำเยอะเลยจ้ะไม่ว่าจะโดดน้ำจากหน้าห้องนอนเลยหรือจะล่องแพแบบสงบสงบคุณจะไม่ได้ยินเสียงอะไรนอกจากเสียงลมหายใจของตัวเองและธรรมชาติวิวให้ไปเลยจ้ะ100 เต็ม 10ป้าไปเที่ยวกาญจนบุรีกันดีกว่าอาสาพาไปหลงล่องแพแควน้อย
ก่อนออกต่างจังหวัดทุกครั้งทุกคนควรเช็ครถให้ดีก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวรถไปตุ๊บป่องกลางทางเอาเนี่ยชิบเป่งเลยนะครับเดี๋ยวเราแวะ PT Station นะแล้วก็เติมน้ำมันแล้วก็ตรวจเช็ครถที่ Fit Auto ข้างหน้านู้น
ทุกคนใช้ PTT Station กันเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแต่ตอนนี้จะบอกว่า Blue Card เนี่ยเขามีโปรโมชั่นนี่แหละครับสำหรับคนที่สมัคร Blue Card รับส่วนลดแบบคุ้มๆใช้ได้ถึง 5 ร้านดังนะครับอย่างที่แรกเลยนะที่ศูนย์บริการยานยนต์ Fit Auto เมื่อคุณซื้อหรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ร่วมรายการนะรับส่วนลด100 บาทพร้อมฟรีค่าแรงและแถมไส้กรองน้ำมันเครื่องฟรีอันนี้ใครกำลังจะต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยโชคดีเลยครับสมัคร Blue Card แล้วก็ไปเปลี่ยนตอนนี้คุ้มสุดๆจ้ะและที่ Fit Auto ของ PTT Station เนี่ยเขาดูแลโดยช่างผู้เชี่ยวชาญนะเพราะฉะนั้นไว้ใจได้นอกจาก Fit Auto แล้วที่คาเฟ่อเมซอนเนี่ยสั่งเครื่องดื่มเมนูใดก็ได้ร้อนเย็นปั่นรับฟรีส่วนลด10 บาทยื่นไปเลยครับยื่นไปทั้งการ์ดทั้งโปรโมชั่นนี่แหละครับยังไม่พอนะจ๊ะที่ Texas Chicken เนี่ยลูกค้า Blue Card มาซื้อ tender wrap 1ชิ้นรับฟรีไก่ไม่มีกระดูก1ชิ้นคุ้มจริงๆขอรับเลยแล้วกันนะครับยังไม่พอนะยังได้ส่วนลดกลับไปใช้กับร้านคามูคามุโอกระจูได้ด้วยครับเฉพาะการสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึง31 ตุลาคม 2565 ของกินเต็มมือเลยนะครับและตอนนี้รถที่ตรวจเช็คเสร็จแล้วเราพร้อมออกเดินทางไปกาญจนบุรีแล้วบึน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 
3 ชั่วโมง 40 นะ ถึงแล้วถึงโรงแรมเหรอ ยังเราจะต้องมาขึ้นเรือนะครับ ที่ท่าเรือพุตะเคียนตรงนี้เราจะเห็นว่าเป็นแม่น้ำแควใช่ไหมเราต้องมาท่าเรือนี้แล้วก็นั่งเรือไปชอบตรงนี้มากครับ เขียนว่า ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าในพื้นที่ แต่มีพี่เต็มเลย เอ้ยสวัสดีลูกสวัสดีครับ เราไม่ใช่สัตว์เลี้ยงเหรอเขาห้ามเอาสัตว์เลี้ยงขึ้นมา กลิ่นเรานี่นัวใช้ได้นะเนี่ยบรรยากาศดีมากอะ ลมเย็นนะครับ เพราะตอนนี้มันปลายฝนต้นหนาวแล้วเนาะน้ำข้างๆเชี่ยวสุดยอดนะเนี่ย
คุณแม่น้ำแควน้อยเนี่ยตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติไทรโยคซึ่งแม่น้ำแควน้อยเนี่ยจะมีความชิลมากกว่าแม่น้ำแควใหญ่จึงเงียบสงบเลยนะเพราะว่ามีต้นกำเนิดมาจากพื้นป่าดงดิบทางตะวันตกตามชายแดนแนวไทยพม่าเราจะไปที่พักที่มีชื่อว่า The Float House River Kwai ใช้เวลาเดินทางด้วยเรือประมาณ10 นาทีและถ้าเกิดว่ายน้ำมาแล้วครับก็10 นาที 10 นาทีถึง 10 นาทีจมบุ๋ม
เหมือนรีสอร์ทแบบแพงๆริมทะเลเนี่ยออกมาแต่นี่คือแบบอยู่ริมแม่น้ำแล้วแบบโอ้โหวิวแบบโคตร tropical เลยอ่ะมีความแบบชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำสวัสดีครับผมมาพร้อมฝนเลยเนี่ยปกติช่วงนี้ฝนตกบ่อยไหมพี่
ตกเกือบทุกวันฮะแต่ว่ามันจะไม่ได้ตกหนักมาก
ใครมากับแฟนเงี้ยฝนตกออกไปไหนไม่ได้เขาทำอะไรกันล่ะครับ
ใช่ครับ ก็อ่านหนังสือ <laughs> อ่านหนังสือชมบรรยากาศครับลูกค้า
เอาหนังสือมาด้วยนะคนดูใครมากับแฟน
กิจกรรมภายในโรงแรมอะครับ จะมีเป็นพายเรือแคนูลอยคอ ล่องแพ นั่งเรือชมวิว SUP board อะไรอย่างเงี้ยครับพวกกิจกรรมทางน้ำ
แต่น้ำเชี่ยวพอสมควรเลยนะ
ปกติแล้วครับ
อันนี้ปกติเหรอ
อันนี้คือน้ำปกติครับของที่นี่
พายเรือแคนูเนี่ยเริ่มพายตรงนี้ออกสังฮีเลยนะ
เขาเปิดมาเป็น10 ปีแล้วนะ แต่ว่าผมเพิ่งรู้จักโง่จริงๆเลยผมทำไมเพิ่งรู้วะเพราะว่ามันดีมาก ข้างหน้าเป็นน้ำข้างหลังเป็นเขา ตรงนี้มีเรา มีเหาบนหัวสระผมบ้างซะนะเราอะเราจะเห็นคนกระโดดน้ำลงไปแบบนี้ แล้วก็ปล่อยใจฝันให้สายน้ำพัดพาเราไป เดินกลับมาใหม่แล้วก็กระโดดอีกครั้ง
แล้วก็ตรงนี้สามารถเดินขึ้นไปได้นะครับ จะมีหมู่บ้านมอญสามารถเดินเที่ยวได้ แล้วก็จะมีสวนผลไม้ มีถ้ำละว้าครับ
เดินไปได้เลยครับ
เดินไปได้ครับ ถ้ำละว้าจะอยู่ประมาณ 300 เมตร ลูกค้าสามารถปั่นจักรยานไปก็ได้ ข้างบนเรามีจักรยานเตรียมไว้ให้
ข้างบนก็คือจะมีหมู่บ้านมอญ
มีหมู่บ้านมอญ
ผมเป็นลูกครึ่งนะครับ
ลูกครึ่งคนมอญเหรอฮะ
แม่ผมเป็นมอญครับ
พ่อเป็น
พระห่ม ครับผมมุกเก่าแล้ว
ถ้าเป็นช่วงหน้าผลไม้สามารถไปเก็บกินได้เลย
จริงเหรอโดนคนมอญตีหัวนะครับ
ไม่โดนครับเป็นของโรงแรมเองครับ
ของแล้วดีจังเลยมีอะไรให้ทำเยอะมากนะครับโหตายแล้วขอบคุณครับตายแล้ว
ห้องพักตอแหลไหมคะตอแหลมากเลยค่ะ สวยงาม5 ดาวไปเลยค่ะ เอา5 ดาวไปเลย อันนี้เขาคือเขาผสมผสานศิลปะแบบตะวันออกเข้ากับศิลปะท้องถิ่น แล้วก็มี daybed ตรงนี้ที่อยู่ริมหน้าต่างที่มองออกไปเห็นแม่น้ำยาวเฟ้ยเตียงมีมุ้งไม่ได้เอาไว้กันยุงแต่เอาไว้กันการฟุ้งของความรัก การนอนบนแพเนี่ยเหมือนเรานอนบนเปลที่ได้ธรรมชาติเป็นคนแกว่ง
อันนี้นะครับเป็นม่านเส้นหมี่นะครับบังสายตานิดนึงแต่ว่ามันไม่บังเสียงนะเพราะฉะนั้นใครมาก็เบาๆนะคนดูนะ
นี่คือภายนอกของห้องนอนของเรา แกดูที่นั่งนั่นสิสีตอนแหลมีมุมนั่งชิลอ่านหนังสือ ชิลมาก
ถ้าเกิดคนดูเลือกเป็นห้องริมแบบนี้จองไว้ก่อนได้ใช่ไหมครับสมมติ
จองไว้ก่อนได้
request ได้ว่าอยากได้ห้องริมพอดีเป็นคนรักสงบชอบโลกส่วนตัวเนี่ยเราก็จะได้วิวแบบตรงนี้เลย
จองให้ทันนะ เพราะว่าห้องริมชอบเต็มเร็ว แต่ถามว่าห้องอื่นที่ไม่ได้อยู่ริมอ่ะดีไหม ก็ดีเหมือนกัน นอกจากที่ซุกหัวนอนของเราดีแล้วอีกอย่างที่รู้สึกว่าชอบมาก คืออาหารคุณแม่ครัวเขาทำอาหารอร่อยมาก อยากห่อกลับบ้านเลยอะห่ออาหารห่อแม่ครัวนี่แหละ ก็ทานดินเนอร์ได้แล้วก็อาหารเช้าก็มีด้วย บางวันที่แขกเยอะก็จะเป็นบุฟเฟ่หรือบางวันที่แขกไม่เยอะก็สั่งเป็น à la carte ได้ มีเครื่องดื่มให้เราดื่มแล้วก็นอนหลับฝันดีค่ะ และทันทีที่ตื่นตอนเช้า ไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาว เขาจะมาปกคลุม พร้อมกับส่งอากาศเย็นๆสดชื่น ให้เราซูดเข้าไปพอให้หัวใจตุ๋มติ๋ม
ตื่นแต่เช้านะครับ กินกาแฟเรียบร้อยเนี่ย เราจะพายเรือคายักอยู่หน้าโรงแรมก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่เราจะไปกันวันนี้เราจะไปไหนพี่
อันนี้ที่คุณพี่จะนั่งเรือก็เดี๋ยวลองถามพี่เขาแป๊บหนึ่งครับผม
ก็คือไม่รู้นั่นเองนะครับพูดไปก่อน
อ่าขอโทษทีนะครับใช่ใช่
<laughs> เราจะไปล่องแพไหมครับพี่
ใช่ครับล่องแพเปียกครับ
ไปล่องแพเปียกนะครับ
นั่งด้านหน้าได้เลย
นั่งข้างหน้าได้เลยก็คือไล่นั่นเองนะครับ <laughs> ไปอยู่ข้างหน้าดีกว่า ถ้าเกิดวันไหนไม่มีหมอกเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นแดดก็จะสวยคนละแบบ โอ้โหลมมันแบบลมมันดีๆอ่ะ
ไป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 นั่งเรือออกไปแป๊บเดียว จะเห็นความเขียวและได้ยินเสียงของนกร้อง มองเห็นชาวบ้าน
ฉันกำลังจับปลา
ได้ปลาอะไร
ได้ปลาพันหายาก
บอกชื่อได้ไหม
ปายุชันโอชา
ทำรายการท่องเที่ยวอยู่ดีๆ ไม่ว่าดี ผมไม่หารนะ ไม่ต้องหารครับ ระหว่างนั่งเรือขอเล่าให้ฟังสำหรับใครที่อยากเป็นสมาชิก Blue Card นะครับ สมัครง่ายๆเลยที่เว็บไซต์ www.pttbluecard.com ง่ายมากไม่มีอะไรซับซ้อนกรอกตามนี้เลย สมัครเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะส่ง SMS โค้ดส่วนลดมาที่โทรศัพท์ของเราภายใน 2 วันทำการครับ แค่นี้ก็สามารถนำโค้ดไปยื่นได้ทั้ง 5 ร้านดังแล้วล่ะครับ เห็นไหมบอกแล้วว่าสมาชิก Blue Card นี่มันดีจริงๆ ได้สิทธิพิเศษนะครับ ทั้งกินเที่ยวช็อปร้านดังแถมเติมน้ำมันหรือว่าซื้อสินค้าในเครือ OR ก็ได้รับแต้มสะสม สามารถนำแต้มมาแลกส่วนลดน้ำมันหรือว่าแลกของรางวัลฟรีได้อีก ของมันต้องมีสมัครเลยนะครับ ขายของเพลินๆนะครับ แป๊บเดียวเรานั่งเรือมาถึงจุดขึ้นแพ
เราต้องเอาเสื้อชูชีพไปด้วยนะครับ นั่งเรือออกไปแล้วโดดน้ำเนี่ยคือใส่ดีกว่า เอาจริงไม่ต้องมีใครห้าวเลยครับ คือน้ำมันเชี่ยวมากใช่ไหมพี่
ใช่
ค่าล่องเรือมันราคาเท่าไหร่พี่
ทั่วไปก็ประมาณ1,800ครับ
แล้วสำหรับพวกผมครับ
4,000ครับ
เย้โอ้นี่
ตรงนี้เราจะเป็นเหมาลำหนึ่งท่านก็1,800 6-7 ท่านก็1,800จำกัดได้ประมาณ 6-7 ท่าน
มาทั้งหมู่บ้านไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ได้
กิจกรรมบนแพนะครับจะมี 2 อย่างก็คือชอบนั่งบรรยากาศชิลๆจิบไวน์ดื่มเบียร์ location ของเราที่เป็นหน้าผาธรรมชาติที่สวยงามครับแล้วกิจกรรมที่ 2 คือสามารถ enjoy กับการเล่นน้ำลอยคอเกาะแพไป
แต่น้ำมันเชี่ยวขนาดนี้ถ้าเราลอยไปทางอื่นครับ
ฉะนั้นคือทุกกิจกรรมทางน้ำเราจะมีการ safety ต้องสวมชูชีพในกรณีที่ลูกค้าอาจจะลอยไปไกลเฮ้ยตรงนั้นมีจระเข้อะไรนะก็คือทางพนักงานของเราจะคอยดูแลความปลอดภัยก็คือจะมีห่วงยาง
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ได้ยินคำว่าจระเข้
บางครั้งครับจระเข้ตัวเล็ก
ลูกตัวเล็กๆกัดเจ็บไหม
ไม่กัดครับ
แล้วถ้ากัดเป็นไงครับ
ก็จะลองโอ๊ยโอ๊ย
คนดูพร้อมไหมครับ พี่พร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้ว one two three go
จริงๆ แถวนี้เขาอยู่แถวหมู่บ้านมอน ถ้าคุณอยากขึ้นไปก็บอกคนเรือให้จอดก่อน แพไม้ล่องค่อยๆ เมื่อเราไปได้พักผ่อน
น้ำที่ลึกสุดตรงนี้มันประมาณกี่เมตรครับ
ก็อยู่ที่ประมาณ7-8 เมตรครับ
อุ้ยลึกเหมือนกันนะ
ถ้าเยอะจริงๆครับ ถ้าน้ำมันขึ้นจริงๆ ตรงกลางมันจะลึกครับ
ตรงนี้มันมีชื่อไหมพี่
อันนี้คือหาดควายครับ
อ๋อชื่อนึกว่าดา <laughs> มายังไม่ถึงไหนเลยนะครับ ลงซะแล้ว ตรงนี้เป็นหาดควายครับ มีความเหมือนชายหาดเหมือนกันนะเนี่ยเราเดินลงมาได้เหมือนเป็นชายหาดเบา
เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะมาโชว์ควายประมาณบ่ายๆพวกนี้ให้ลูกค้ามาชมควายมาเล่นน้ำตรงนี้เขาเลี้ยงไว้ให้ลูกค้าชมโดยเฉพาะ
ๆ ก็เลยเรียกว่าหาดควายใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้างหลังคือผมนึกว่าผมไปพังงา หน้าผาหมปูเต๋อ
ของผู้เตยครับ
หมปูเตอ
เตย
หมปูเตย เป็นภาษามอญเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ คือจุดตรงนี้คือมันเป็นแต่ละจุดของเขาเข้าไหนคือเข้าของผู้เตยก็คือผู้เตยผู้มุดก็คือผู้มุดไปอย่างเงี้ยครับ
ไม่เข้าใจ
และหลังจากนั้นเราก็จะผ่านบ้านคนเหมือนในหนังเรื่องอนาคอนดาภาคแรกเลยนะครับ ผมรักทุกคนนะครับ
มึงเป็นใครอ่ะ
I love you all. Who are you เหรอ
Who are you อ่ะ
พอเวลาเลยผ่านไปนะครับประมาณแบบสัก8:30 9 โมงเนี่ยแดดก็จะเริ่มมาแต่คุณไม่ต้องกลัวครับเพราะนี่มีหลังคานี้คุ้มกะลาหัวพวกเราอยู่นะครับน่ารักนะอ่ะสมมติหนุ่มๆมาก็มันมีค่าแค่การบังแดดถ้าสาวมาเนี่ยอันนี้อะไรครับนี่ prop ครับถ่ายรูปด็อกแดกด็อกแดกสวยมากนะครับโอ้ยตรงนี้สวยมากเลยอะตรงนี้เรียกว่าอะไรครับพี่
เขาผู้มุดครับ
เขาผู้มุดคือเห็นเป็นหินงอกหินย้อยลงมาจากข้างบนนะจุดตรงนี้ก็คือที่เขามากระโดดน้ำกันเหรอครับ
ใช่ครับ
หรือจริงโดดตรงไหนก็ได้
โดดตรงไหนก็ได้ครับ
แล้วแพรอไหมครับ
เวลาลูกค้าเล่นก็ลายตามน้ำไปเรื่อยๆนะ
แต่ว่าทุกคนจะต้อง
ใส่ชูชีพครับ
ตรงนี้ผู้บ่าวอย่างพวกเรานะครับก็โป๊ได้เลยนะครับ แต่ผู้สาวก็แนะนำให้ใส่ชุดว่ายน้ำไว้ข้างในแล้วจะได้ถอดง่ายๆ กดก่อนกระโดดลงน้ำเราต้องใส่เชือกชูชีพ เอาน้ำพรมหัวนมเบาๆ
เพราะมันหนาวจริงๆเลยค่ะคุณดูค่ะ
และความชื่นใจของเราก็จะเริ่มต้นขึ้นเมื่อเรากระโดดลงไปแบบนี้ สายน้ำจะพัดพาเราลอยตามแพไปขนาบแบบไม่ห่างเลย คนดูทั้งหลายไม่ต้องกลัวอันตรายใต้น้ำนะครับ ให้คิดซะว่าสิ่งที่อันตรายที่สุดคือแกนั่นแหละ ใส่ชูชีพยังไงก็ไม่จมนะจ๊ะ
ก็ปล่อยแพไปเลยครับคุณแพก็ไปแบบนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเราก็ลอยไปคือมันจะลอยเสมอกันไปนะครับเรานอนไปได้เลยนะแต่ว่าลืมตาใหม่ทีคือแพไปนู่นแล้วแล้วเราก็อยู่เฮ้ยตัวอะไรวะ
ตรงนั้นมีจระเข้อะไรนะทางพนักงานของเราจะคอยดูแลความปลอดภัย
เมื่อกี้ได้ยินคำว่าจระเข้
ไม่กัดไม่กัดไม่กัดครับ
<laughs> กิ่งไม้นั่นเองรูปร่างเหมือนเหลือเกิน
ตกใจเลยบ้าเอ้ยรอด้วย
การล่องพลแลไม้ไผ่อันนี้จะใช้เวลาประมาณ 45 นาที ลอง manage เวลาเอานะครับว่าคุณอยากเตรียมหนังสือมาอ่านบนแพแล้วก็ลอยตอแหลไปเรื่อยๆ หรือเราจะกระโดดลงน้ำแล้วก็ลอยตุ๊บป่องไปเรื่อยๆ แต่สิ่งที่คุณจะได้เหมือนกันก็คือ ความสดชื่นแบบ feel ดีสุดๆ
เหนื่อยดีอะแพเนี่ยจะพาล่องไปเรื่อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมากันหลายๆคนน่าจะดีตากล้องไม่มีใครลงกับพี่สักคนหนึ่งคุณลงคนเดียวมัน slow life มันเงียบเชียบอากาศดีอะผมว่าทุกคนน่าจะชอบกันนะที่แควน้อย
กาญจนบุรี และพวกเราเดินทางก็ต้องแวะปั๊มบ่อยๆนะ ทั้งเติมน้ำมันซื้อของซื้อกาแฟ สมัคร Blue Card ติดตัวเอาไว้ครับ รับรองไม่ผิดหวัง สมัครไม่ยากและที่สำคัญฟรีด้วย เข้าไปเลยครับที่ www.pttbluecard.com หรือจะไปสมัครที่ปั๊ม PTT Station ก็ได้ทุกสาขาเลยนะจ๊ะ สมัครเสร็จก็รอรับโค้ดพิเศษทาง SMS และนำไปใช้ใน 5 ร้านดังได้เลย ตั้งแต่ 15 สิงหาจนถึง 31 ตุลานะจ๊ะส่วนใครจะไปตามรอยที่แม่น้ำแควน้อยผมบอกเลยว่าตอนนี้ feel ดีมากๆ เพราะว่ามันเป็นปลายฝนต้นหนาว อากาศเย็นพอดีพอที่อยากจะกอดใครให้อุ่น ที่พักไม่แพงมากนะครับ เริ่มต้นที่ 4,300 บาท ส่วนแพเนี่ยนั่งได้ 6-7 คนราคา 1,800 เนาะ 45 นาที ท้ายที่สุดนี้ที่กาญจนบุรีมีแควน้อย แต่ถ้าแท็กชวนใครไปสักคนหน่อยเนี่ยแปลว่า แคร์นะ